สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยนะครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดู เข้าฤดูฝนเนาะทุกคนนี่เรา วันนี้เราก็ จะมานานทุกคนเราระวังทางดูว่ามันมีอะไร ขึ้นระวังทางมีเห็ดอะไรขึ้นไหมทุกคนนี่เราไปดูกันนะว่าเดินดูกันนะทุกคน เนาะ ว่ามันมีอะไรที่มันตื่นเต้นไหมมันมีอะไรบ้างที่เห็ดแต่น้ำป่านี่มันกินได้ไหม หรือยังไงทุกคน เดี๋ยวไปดูกัน เนาะ โว้ทุกคนมีเห็ดตรงเนี้ยเพื่อนๆดูที่ตรงนู้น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 เอามันอยู่สูงเหรอเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปฝั่งนู้นนะชันมากเลย เอา มาขึ้นมาฝั่งนี้แล้ว โอ้มาเห็นแต่ไกลเลยทุกคน นี่เห็ดอันนี้ก็โอ้เห็ดไม่มีหลายอย่างเพื่อนๆด้วย ผมไม่รู้เห็ดนี่กินได้หรือเปล่านะนี่ไอ้สีแดงๆเนี่ยนี่แบบเนี้ย เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเนี่ยมันกินได้ไหมเนี่ยผมไม่รู้นะเลยนี่เนี่ย นี่กำลังขึ้นใหม่ดูดิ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 เพียบเลย นะครับโอ้เหยียบแบนเลยดิ นะครับดูนะนี่ เนี่ย มันกินได้ไหมผมไม่รู้เด้อนี่ครับอันนี้ก็ขึ้นอีกกำลังขึ้นเนี่ย เพียบเลยไอ้สีแดงๆนี่เยอะเลยเป็นแดงๆเนี่ย โอ้เดี๋ยวมาดูพวกนี้เพื่อนๆมาดูเห็ดมาดูเห็ด ว้าว นี่เห็ดอะไรนี่ กินได้ไหมอุ้ย เห็ดอะไรนี่ มันเห็ดไข่ทุกคนเห็ดไข่เนี่ยวันนี้ โอ้ยสวยเบิ่มเพิ่มเลยเฮ้ยสวยมากเลย นี่ โอ้ยดูดิดูดิมันขึ้นเนี่ยโหตื่นเต้นมากเลย กินได้ไหม เห็ดนี่กินได้ไหม เพียบเลย นี่เพื่อนๆอู้สวยงามเลยสวยงามตามทั้งเรื่องนี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เก็บนี่ก่อนมันไม่สวยงาม นี่โอ้ยสวยงามเฮ้ย ว้าวสวยงาม เนี่ย มันไข่ไก่มันเป๊ะเลยดูดิลูกมันใหญ่เท่าไข่ไก่เลยลูกมันใหญ่นะลูกใหญ่มาก เนี่ย มันก็เท่าแขนเลยลูกนี่ใหญ่นะเนี่ยดูดิ อันนี้มันบานแล้วเมื่อวานนี่มั้งเนี่ยโอ้บานแล้วดูดิ เพียบเลยพี่ นี่แต่มันเลยเฮ้ยดูดิทุกคน นี่มันบาน นู่น ว้าว สวยงามสวยงามทุกคนสวยงามสวยงาม โอ้เสียดายมันบานนี่แกงได้อันนี้ได้แกงได้หม้อหนึ่งทุกคนนี่ ได้หม้อหนึ่งเลยนะเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วกับข้าวถ้ากินได้นะผมไม่รู้ว่ากินได้ไหมเนี่ย ผมไม่รู้เด้อ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลง Facebook ก่อนว่ามันกินได้ไหมถ้ากินได้จะให้เขามาเก็บผมไม่เก็บนะ ผมเก็บไม่โดนด่าเนี่ยเขาว่าผมด้วย อู้ข้างบนนี่ก็มีอีกเพื่อนนี่ขึ้นอีกฝั่งนี้อีกแล้ว อ่ะเยอะนี่ อันนี้กำลังงามเลยทุกคน มันกำลังงามเลยดิอันนี้กำลังงามเลย กำลังสวยกำลังสวยดีมันไข่ไก่เลยดู ดิ ปัตเตอร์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  สวยงามครับทุกคน เดี๋ยวไปดูฝั่งใหม่เดี๋ยวไม่มีไหมเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้อีก นะเข้ามาดูฝั่งนี้อีก มันจะมีอีกไหมมันก็มีเยอะแยะนะทุกคนเพื่อนเห็ดเนี่ย มันมีโอ้โหนี่มีอีกทุกคนอู้ อันนี้อะไรใกล้ๆกันดูสีแดงๆอู้ชมพูเห็ดหมากเห็ดหมากหรือเปล่า ผมไม่รู้ มันก็ ไม่รู้ทุกคนมันมีกลิ่นยังไงเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะไม่เพื่อน ดิดุม นี่เห็ดแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันเมาเมาไม่รู้มันเมาเมาไม่รู้ เมาตายคนในป่าคนเดียวเนี่ย <laughs> ไม่เอาดีกว่าเสียทิ้งดีกว่า ทิ้งเลยต้องขอโทษถ้ามันกินได้ผมต้องขอโทษเด้อผมไม่กล้าเก็บแล้วนี่มันขึ้นดูทุกคนนี่มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมันขึ้นเต็มนี่กำลังขึ้นนี่ดีฝนตกชื้นอันนี้ถึงฤดูเห็ดขึ้นแล้วนะที่นี่เพียบ ดิอะไรก็ไม่รู้อันนี้ดูแล้วไม่น่าจะกินได้ดูเลยนะ ผมสันนิษฐานแล้วแต่แบบเป็นไข่ไข่เนี่ยน่าจะกินได้ แต่สีแดงๆนะเพียบเลยทุกคน สีแดงๆเยอะแยะไปหมดเลยดินี่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่ก็ใช่ นี่มันขึ้นมาตามนี่ดูดินี่ตามโพรงหญ้าดูดินี่ เยอะมากอะแดงๆเนี่ยเยอะ ดูดิขึ้นไปทั่วเนอะเขาก็ใช่เพื่อนๆนู่น อะไรวะมาเยอะอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย ดูดิ เพียบเลย ดูดิเนี่ย นู่นทุกคนนี่ข้างล่างนู่น กินได้บอกินได้บอ โอ้ยเนาะ ช่างสรรหามาดูเนาะชีวิตเนี่ย ว่ากล้องฉัน พังหมดพังหมด ทุกคนต้องไปดูคนนี้ทุกคนอันนี้ดูใหญ่มากไม่น่าอันนี้ไม่น่าจะกินได้ดูแล้วนะ สภาพแล้วเตะเลย ต้องขอโทษทุกคนเตะเลยแหละผม ดูแล้วไม่น่าจับน่าดูแล้วมันไม่น่าจะกินได้เดี๋ยวไปดูฟังไหมเพื่อน มาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ โอ้เห็ดอะไรแปลกเลย อันนี้มันมีเห็ดหลายชนิดทุกคนมันมีหลายชนิดอันนี้อีกชนิดหนึ่งดูดิมันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะตอนนี้เห็ดที่เราเห็นตอนนี้มี3ชนิดแล้วนะ อันนี้ชนิดที่3แล้วนะมันมีแบบนี้ มันมีแบบไข่แบบไข่ไก่แล้วมีแบบเนี้ย แล้วมีสีแดงแล้วก็มีสีนั่น โอ้สี่ชนิดเลยนี่เนาะสี่อย่างละ อุ้ยสวยงามมาเลยเฮ้ย ทุกคน นี่เพื่อนๆนี่อีกดอกหนึ่งนี่ดิใหญ่มากนี่ คล้ายๆเห็ดไข่คล้ายๆไข่ไก่ทุกคนเห็ดไข่ไก่ อันนี้มันจะมีสองสีจะเป็นสีออก มันไข่ไก่กับสีออกเหลืองๆคล้ายๆเห็ดระโงก อันนี้มีออกคล้ายๆสีไข่ไก่นั่นแหละแต่มีอีกแบบหนึ่งก็จะออกเหมือนเห็ดระโงกสีเหลืองเหลืองออกส้มๆเนี่ย สีแบบนี้เลยครับเหมือนกันเลยแต่มีสองสี เนี่ยดูดิ ใหญ่ดอกใหญ่มากดูดิมันบานเนี่ย เพียบบนดอยเนี่ยไม่มีใครเก็บอ่ะ ทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้เพื่อนๆ เรามาดูฝั่งนี้ว่ามันมีไหมไอ้ข้างอันนี้เราเดินทางรถเนาะ เนี่ยทางรถเราอยู่บนดอยกลางดอยนั่นเนี่ยเราเดิน มากับแฟนอะไรกับแฟนเรามาดูว่ามันมีไหมอู้เจอแล้วทุกคน สีแดงๆอยู่ในนี้สีแดงสีแดงเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเห็ดอะไรเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆมันกินได้ไหมคอมเมนต์ดูเด้อคอมเมนต์ดูเด้อนี่เห็ดแบบนี้ ผมไม่ทราบมันกินได้ไหมเนี่ยนี่นะผมไม่กล้าจับมากลัวมัน เห็ดมีพิษ ผมไม่รู้เด้ออ๋อเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนทุกคน โอ้ยสีสันสวยงามมากเลย นี่ทุกคนนี่ มันกินได้ไหมผมไม่รู้นะเพื่อนๆนี่นะ มันกินได้ไหมเนี่ยทุกคนนี่ดูดิมันขึ้นมันออกมากำลังออกมาเดี๋ยวนี้มันฝนตกเมื่อคืนเนี่ยมันชื้นมันออกเยอะเลยดูดิ ป๊าดโตขึ้นเป็นฝูงเป็นฝูง <laughs> นี่ทุกคน นี่กอนี่ดูดิ มันกินได้ไหมมันกินได้ไหมนี่เราไม่เขียวเด้อทุกคนต้องขออนุญาตทุกคนโอ้สีสันสวยงามมากเลยทุกคน ผมว่าน่าจะกินได้นะผมว่านะดูแล้วนี่เห็นอันเนี้ยผมก็ไม่รู้นะผมไม่กล้าเก็บหรอกเดี๋ยวก็โดนว่าเอาโดนด่าเพราะเขาไม่ให้เก็บเขาไม่ให้กินเนี่ยพูดง่ายเขาไม่ให้กิน นี่ทุกคนเพียบเลยสีแดงๆเนี่ยเยอะมากเลยนะ เฮ้ยนี่ก็ใช่เนี่ยทุกคนเนี่ย มีแต่มันเลยดูทุกคนดูดิ ดูดิ นี่ใต้ใบไม้นี่มันก็มีเนี่ยนะเนี่ยฝั่งนั้นก็ใช่เนี่ยมันขึ้นมาใหม่เนี่ยนะตรงนั้นเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลยเพื่อนๆโอ้ยนี่ตรงนี้ก็แมนหมดเลย เอ้ย นี่ เพื่อนๆนี่มันขึ้นเนี่ย นี่มันขึ้นมาใหม่เนี่ยนี่ ดูดิใต้ใบไม้โอ้ย เนี่ยทุกคนเนี่ย กินได้ไหมเนี่ยดูลองเขี่ยดูดิ เขี่ยดูเด้อเขี่ยดูเด้อขออนุญาตทุกคนถ้ากินได้ก็ขออนุญาตเด้อผมที่นี่เขาไม่กินกัน ต้องขออนุญาตนี่ ผมไม่กล้าจับทุกคน ไม่เห็นอะไรไม่รู้กินได้ไหมผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่กล้าเก็บหรอก นู่นข้างล่างนู่นบานดูดิดูดินู่น นู่นแดงๆนู่นข้างล่างนู่นก็ใช่ เก็บแค่มุมเดียวนะได้เป็นตะกร้าแล้วมั้งเนี่ยเยอะแยะ ไม่ต้องหาไกลนี่ อันนี้ผมเตะเมื่อกี้ <laughs> เตะเดินมาเตะเดินมาเดินมาเดินมองดูมันล้มมันเลยดูดิทุกคน พอเดินมานี่ดูดิมันผมเตะมันอ่ะดูดิผมไม่เห็นนั่นแหละมันอยู่ใต้ใบไม้อ่ะดูดิ เนี่ย ดูดิกินได้ไหมผมรู้เนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิ หนีแต่มันเลยเฮ้ย ดูดินี่ตามทางเดินดูดิเหยียบเละตุ้มเป๊ะไปดูดิขึ้นมาใหม่ดูเนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย โอ้ยเนาะ เยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ย เห็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้เพื่อนๆมาดูฝั่งนี้อีกเนี่ย มันก็ออกตามป่าตามเขาดูดิเต็มไปหมดเลยดูดิเนี่ยเนี่ยนี่ใช่หมดเลยดูดินี่กำลังออกเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย นี่ เห็นอะไรเนี่ย นะ พูดนะ ดูดินู่นแก่ก็มีออกใหม่ก็มีกำลังแตกช่อใหม่ก็มี อุ้ยสุดยอดเลยเห็นอันนี้เพียบเลยเยอะแดงๆเนี่ย อ๋อ อันนี้มันเมืองเห็ดพระนครเห็ดทุกคน พระนครเห็ด ไปเรามาต่อครับมาต่อฝั่งนี้ดูว่ามีอีกไหม เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ทุกคนมันมีอีกไหม อ๋อเพื่อนๆอันนี้เราเดินลงดอยเราเดินมาเดินลงไร่กาแฟนะครับมีกาแฟข้างล่างดูดิมันขึ้นดูดิ ดูเพื่อไอ้เห็ดแดงๆเนี่ยมันขึ้นอีกแล้วดูดิ มีแต่มันไม่ใช่กินได้แบบผมก็ไม่รู้อย่างว่านี่ <laughs> เนี่ยเพื่อนๆนี่ มันขึ้นเต็มเลยดูแดงๆเนี่ยเพียบจะเยอะมากแดงๆเนี่ยเวลามันขึ้นเนี่ยโอ้ มันจะเป็น จะพูดยังไงดีนะเป็นฝูงหรือเป็นกลุ่มเหมือนเป็นกลุ่มๆอะเนาะมันเป็นกลุ่มๆทุกคนเนี่ยไอ้เห็ดแดงๆเนี่ย มันจะเยอะมาก นี่แต่มันเลย ในดอยเนี่ย โอ้มันเยอะอย่างนี้ มันเยอะจริงๆทุกคนถ้าหามันเยอะมากเลยเราไม่ได้หาทุกคนเราแค่เดินไปตามทางเนี่ยมันก็จะขึ้นตาม ข้างทางเรามาเนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นตรงหน้าอีกมีไหม อยากเดินไปข้างบนเนี่ยไม่ไปดีกว่าขี้เกียจเดินไป อู้ มีอยู่ทุกคนเนี่ยเดินมาเรื่อยก็ยังมีอยู่นี่ไง เพื่อนนี่มันขึ้นฝั่งนี้นี่ นี่อยู่ใต้ใบไม้นี่นะครับเบ็ดแดงๆเนี่ย นะครับนี่มันบานข้างล่างนี่ เพื่อนๆเนี่ย เห็นอะไรไม่รู้เด้อมากินได้ไหมเนี่ย นู่นข้างบนเยอะแยะเลยเพื่อนๆนู่น นั่นฝั่งนั้นน่ะ นั่นลองนั้นน่ะเพียบเลยตรงข้างบนนั่นน่ะ นั่นตรงนั้นน่ะ กล้องมันดึงกล้องไม่ได้นะเนี่ย นี่แค่ทางเดินเนี่ยทางเดินลงไปเนี่ยเราเดินตามทาง มันก็ขึ้นตามนี้ถ้าเราเข้าไปในป่ามันก็จะมีเยอะ โอเคทุกคนนี่เราก็เดินมาเรื่อยๆเนาะ ก็เป็น ต้นกาแฟที่ปลูกทุกคนเนี่ยนี่กาแฟมันมีลูกนะ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างปนกันไปนะครับตามยถาตามวิธีของเขา เพราะค่าการดูแลมันยาวนานเนาะนี่ครับ นี่ก็คือกาแฟที่เรานี่มันออกลูกเลยลูกต้นเล็กต้นใหญ่ตามสภาพ นะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนลงภาคเหนือฝนจะตกหนักทุกคนตกแบบ ตกหน้ารำคาญแบบตกลินๆแบบน่าเบื่อทำงานไม่ค่อยได้มันลื่นทุกคนบนดอยเนี่ย ถ้าฝนตกเราจะทำงานลำบากในไร่กาแฟเพราะมันเป็นภูเขาเป็นดอยเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยแต่มันลื่นมากเลย เนาะ ทุกคนนี่ โอเคทุกคน ยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปผมก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับกด Subscribe ผมนะครับช่องวิถี